สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเที่ยวชมนะครับกับงานสัปดาห์พยากรณ์นะครับเพื่อสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานนี้ไม่ได้จัดเป็นครั้งแรกครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่หกแล้วซึ่งแฟนคลับหรือแฟนที่ติดตามนะครับการจัดงานนี้ก็แหมรอมาว่าหนึ่งปีก็จะมีสักครั้งหนึ่งครับการจัดการนี้ครับจะจัดขึ้นที่ไหนอย่างไรและรูปแบบการจัดงานเป็นอย่างไรมีนักพยากรณ์เป็นใครบ้างเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดครับท่านแรกครับที่เป็นแขกรับเชิญคนสำคัญของเราต้องขอต้อนรับนะครับคุณหญิงตรึงใจอิทธรัตน์ครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาชมรมคู่สมรสตุลาการศาลยุติธรรมอีกด้วยครับสวัสดีครับคุณหญิงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยครับต้องขอต้อนรับคุณสุดใจดิษฐอำนาจครับสวัสดีครับ อีกท่านหนึ่งครับหลายท่านจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับเป็นนักพยากรณ์นะครับศาสตร์นะครับไอดินไอธาตุคุณวงวลิตเอี่ยมสำอางครับสวัสดีครับ ขอบคุณทั้งสามท่านครับกับรายการรักเมืองไทยวันนี้ครับหลายคนเฝ้ารอครับว่าเมื่อไหร่งานสัปดาห์พยากรณ์เพื่อสภากาชาดไทยจะจัดอีกขึ้นอีกสักทีหนึ่งนะครับปีนี้มาถึงแล้วและใกล้ๆวันนี้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยครับขอถามคุณสุดใจนิดนึงครับว่า บทบาทสภากาชาดไทยนะครับมีส่วนกับสังคมไทยอย่างมากทีเดียวนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
สภากาชาดไทยนะคะ ก็สนับสนุนงานด้านสาธารณสุข
ครับ
ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ประสบความยากไร้
ครับ
ผู้ประสบภัยพิบัติ ผู้ ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยและผู้ด้อยโอกาสในสังคมในด้านต่างๆงานด้านการสาธารณสุขที่ที่สภากาชาดไทยให้ความช่วยเหลือนี้ก็มีการมีด้านการแพทย์การพยาบาล
อืม ครับ อืมครับ
แล้วก็ การบรรเทาทุกข์ค่ะ
โอ้โหก็เรียกว่าดูแลทุกสุขคนไทยมาโดยตลอดเลยนะครับยามที่เราเดือดร้อนเนี่ยหลายคนก็นึกถึงชื่อสภากาชาดไทยจนมีคำกล่าวว่ากาชาดช่วยเราเราคงต้องช่วยกาชาดด้วยนะครับนะฮะมาเจาะลึกในส่วนของร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย
ค่ะ ค่ะ
เป็นร้านที่หลายคนต้องไปชมหลายคนต้องไปอุดหนุนนะครับที่ผ่านมานั้นนะครับได้มีกิจกรรมมีอะไรในที่เป็นบทบาทต่อคนไทยบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยดำเนินงานโดยคณะภริยาองคมนตรีนะคะเป็นร้านที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยนี้นะคะทรงมีพระราชสวนีให้คณะภริยาองคมนตรีดำเนินการออกร้านสมเด็จในงานกาชาดของทุกปีค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
และทุกๆปีเนี่ยนะครับได้รับการตอบรับเยอะไหมครับสำหรับผู้ชมหรือพี่น้องประชาชนที่เข้าไปเที่ยว
ทางด้านสมเด็จองค์สภานายิกานี่นะคะก็จะเอาพวกสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาถูก
อ๋อครับอืม
ถูกกว่าท้องตลาดนะคะ
อ๋อครับ
ซึ่งสินค้า สินค้าพวกนี้นี่เราก็จะได้รับการบริจาคมาจากหน่วยรัฐบ้างจากเอกชนบ้างค่ะ
ครับอืม
ก็เป็นการให้โอกาส ให้มีโอกาสได้ซื้อของใช้ในราคาถูกค่ะ
ครับเรียกว่าเป็นราคาที่คนไทยสามารถจับต้องได้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในการจัดงานสัปดาห์พยากรณ์เพื่อสภากาชาดไทย ที่มาที่ไปเนี่ยคงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะว่าการจัดงานครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ
ค่ะ
เริ่มทีเดียวนะครับแนวความคิดนี้จัดงานขึ้นมาเนี่ยมีจากสาเหตุอะไรครับถึงได้จัดงานเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
คือในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะในปีนั้นน่ะสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ท่านท่านถึงแก่
อ่าท่านท่านเสียใช่ไหมครับอ่าสิ้นพระชนม์นะครับอืม
ท่านสิ้นค่ะ ค่ะสิ้นพระชนม์ในปีนั้นน่ะก็งดจัดงานกาชาดที่สวนอัมพร
อ๋อครับอืม
ค่ะ ทีนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาท่านก็ มีพระราชดำรัสว่า
ครับ
ให้หาให้หารายได้เข้ากาชาด
อืม ครับ
ทางร้านสมเด็จองค์สภานายิกากาชาดไทยก็ได้ปรึกษากันกับทางประธานมูลนิธิ เชสเชียสิริวัฒนาแล้วก็ชมรมคู่สมรสภรรยาตุลาการศาลยุติธรรม
อ่าครับอืม อ๋อครับอืมอืมอืม
ว่า ว่าเราจะได้รับว่าเราจะไปจัดงานที่ที่ไหนกันดี
อืม ครับ
ก็ได้รับความความเอื้อเฟื้อจากพารากอนสยามพารากอนนะคะ
อืม ครับ
จากผู้บริหารของสยามพารากอนท่านก็เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ให้เราไปจัดงานสัปดาห์พยากรณ์ที่นั่นเพื่อหารายได้เนี่ยสมทบทุนบำรุงสภากาชาดไทยต่อไปค่ะ
ครับ โอ้เป็นที่มาที่น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับการจับมือกันว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ระหว่างในส่วนของนะครับมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียในพระบรมราชินูปถัมภ์แล้วก็ที่ที่เป็นชมรมคู่สมรสนะครับของผู้ที่ทำงานตุลาการศาลยุติธรรมด้วยทีนี้นะครับมาถึงตรงของคุณ
ค่ะ รวมทั้งรวมทั้งผู้บริหารของสยามพารากอนด้วยค่ะ
ผู้บริหารด้วยนะฮะอ่าครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยครับคุณหญิงครับ ตอบรับมาผมได้ข่าวว่าคนแน่นนะครับทุกปีเลยนะครับแต่ละปีก็จะมีไฮไลท์แตกต่างกันมากมายนะครับปีนี้เนี่ยครับรูปแบบยังคงเหมือนเดิมไหมครับ
ก็รูปแบบก็ก็เหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่าเราก็เพิ่มนักพยากรณ์
อืม
เพิ่มนักพยากรณ์เข้าไปอีกตอนนี้ปีนี้ก็สามสิบเจ็ดท่าน
สามสิบเจ็ดท่านโอ้ครับ
ค่ะแต่ว่าก็สลับสับเปลี่ยนกันมานะคะ
ครับเรียกว่าเอาอกเอาใจแฟนคลับที่ติดตามกันมาตลอด
สลับสับเปลี่ยน มีมีหลากหลายศาสตร์มาก
อืมนะครับนะฮะแล้วก็จัดงานเนี่ยครับก็จัดหลายวันต่อเนื่อง
สิบสามวันนะคะ
อืมอืมอืมครับ
ก็เก้าวันเนี่ยเราก็มอบให้กับสภากาชาด
ครับ
แล้วก็สองวันอีก วันที่สิบ สิบเอ็ดก็มอบให้กับชมรมคู่สมรสตุลาการศาลยุติธรรม
ครับ
ก็เอาไป เพื่อการกุศล
อืมคือเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสภากาชาดไทยก็ดีหรือจะเป็นชมรมคู่สมรสก็ไปทำบุญหมดเลยครับอืม
นะคะเพราะว่า ค่ะ ค่ะและอีกสองวันสุดท้ายก็เป็นของมูลนิธิสิริวัฒนาเชเชียก็
อืม อืม
คนพิการของมูลนิธิ
โอ
มาสนับส้นุน
ครับอ่าคุณผู้ชมอาจจะยังสงสัยนะครับว่าเอ๊ะและตอนนี้เนี่ยครับที่คุณหญิงพูดถึงนะครับผู้พยากรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาสามสิบกว่าท่านเนี่ยนะฮะมีใครอย่างไรบ้างนะครับที่เป็นที่รู้จักเอาเอาที่พอเปิดเผยได้ในตอนนี้นะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่จะพอจะยกตัวอย่างนะครับมีใครบ้างครับ
ก็มีอย่างอาจารย์คาถาชินบัญชรนี่เขาก็ดูไพ่ยิปซี
อืม ครับ
นะคะแล้วก็อาจารย์อะไรแบงค์สเก็ตกรรม
อืม ครับ
ก็ดูขยำกระดาษพยากรณ์
อืมครับคุณหญิงนี่จำแม่นทุกคนเลยนะ
<laughs> และอย่างวันนี้ที่เราเชิญมาเนี่ยอาจารย์วงวริศนะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องคุยกับอาจารย์นะฮะไอไอดินไอธาตุเดี๋ยวก็คุยต่อไปนะฮะอ่า
ค่ะ ค่ะมีเยอะค่ะหลากหลายเลยแล้วก็มีดวงยูเรเนียนอาจารย์วิโรจน์นะคะแล้วก็มี
ครับอืม
อย่างอาจารย์กามลเนี่ยเขาก็จะ ดูศาสตร์แห่งคริสตัลคริสตัลค่ะเอาคริสตัลมาแล้วเราก็มาเลือกแต่ว่าอ่านออกมาเป็นดวง
คริสตัลหรือเปล่าฮะอ่า อ่า ครับ อืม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 
ฮะแปลกมากเลย
ก็เรียกว่าหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
ที่หลายคนที่เข้าไปจะได้สัมผัสนะครับโอ้โหอย่างนี้
เพราะว่านักพยากรณ์ที่เราเชิญมาที่อยู่ในทีมของสิริวัฒนาพยากรณ์ก็เราก็คัดสรร
อืม
มาแล้ว
โอ้นะครับ
ค่ะ <laughs> โดยเอาตัวเองเป็น พรีเซนเตอร์
อะไรฮะพ รีเซนเตอร์ได้ทดสอบมาแล้ว
<laughs> ทดสอบมาแล้ว
ว่าแม่นมากๆ
ค่ะ รับรองเพราะว่าบางท่านก็ บอกว่าเอ้ยไม่อยากดูหรอกหมอดูเนี่ย คล้ายๆเหลวไหล
อืมครับครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเรียกว่า ก็อยากให้เชิญมานะคะเพราะว่านักพยากรณ์ของเราเนี่ยเป็นนักพยากรณ์ที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็
ครับ อืม
เราจะได้ทราบเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าว่าจะมี
อื มครับ
เหตุการณ์อะไรบ้างที่เราก็อาจจะป้องกันหรือว่า
คือไม่ประมาทอืมครับ
ก่อนล่วงหน้าคือก็ไม่ไม่ไม่เสียหลายนะคะแล้วก็ยังได้ทำบุญเข้าสภากาชาดไทยด้วย
ครับอ่า ครับอ่าครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของนะครับความเชื่อนะฮะก็ถือว่าเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับกับเรื่องของการพยากรณ์แต่อย่างไรก็แต่ครับ ห้าครั้งก็คงจะตอบคำถามได้ว่าก็มีคนจำนวนไม่น้อยครับที่มีความชื่นชอบและก็ชื่นชมแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาร่วมงานนั้นส่วนหนึ่งก็ต้องการอยากที่จะทำบุญนะครับเพื่อจะนำเงินเข้าสู่สภากาชาดไทยก็ถือว่าเป็นรูปแบบของงานที่มีแฟนคลับนะครับติดตามอย่างมากมายทีเดียวผมมาคุยทางด้านนักพยากรศาสตร์ไอดินไอธาตุก่อนนะครับวันนี้ ผมตื่นเต้นนะครับเจอกับคุณวงศ์วณิชเนี่ยนะฮะครับว่าคือผมสงสัยมานานแล้วครับว่าทำไมไปสนใจศาสตร์ด้านนี้ศาสตร์ด้านนี้มันมีลักษณะพิเศษอย่างไรนะในเมืองไทยมีสักกี่คนนะครับ
ศาสตร์ด้านนี้เนี่ยเป็นการสัมผัสจากมือข้างถนัด
อืม
นะครับ
ครับ
ว่า บอกอะไรบ้าง
อืม
ไอดินไอธาตุคือเหมือนกับในตัวละมนุษย์เนี่ย
ครับ
มีธาตุอยู่แล้ว ดินน้ำลมไฟ
อ๋อ
ในร่างกายคน
คือทุกทุกคนจะมีธาตุพวกนี้อยู่
ใช่ครับ
จะมากน้อยก็แตกต่างกันครับอืม
ใช่ครับ ก็คือการสัมผัสเนี่ย ในแต่ละเนินบอกอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ
อืม
ว่า เอ่อ รู้สึกยังไงเรื่องของการงานการเงินหรือความรักหรือปัจจุบัน เขาคิดเรื่องอะไร
อ๋อสามารถดูได้
ครับ
อืม มันจำกัดไหมครับว่าต้องคนอายุสนักเท่าไหร่ถึงจะดูแม่นไม่แม่นหรือได้ทุกเพศทุกวัย
ได้ทุกเพศทุกวัยแต่ส่วนใหญ่ผมอยากจะดูเด็กที่อายุมากกว่าสิบห้าขึ้นไป
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าอย่างกรณีอย่างเรื่องของเด็กๆถ้าต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยบางทีคุณพ่อคุณแม่มาถาม
อืม
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยเหมือนกระดาษ เอ สี่ คุณพ่อคุณแม่ทำยังไง นะครับก็เลยถ้าเรามองว่า ควรจะเป็นอย่างนี้เราก็ควรจะแนะนำ ในบางเรื่อง
อืม ครับอืม
นะครับให้คุณพ่อคุณแม่เขาจัดการ
อืมอืมอืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดว่าเราพูดแล้วมันอาจจะเป็นสองทางเลือก
ครับ
ถ้าเรามองว่าเขาเชื่อในทางที่ไม่ดีขึ้นมา เขาก็จะทำให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
คนเราการ รับฟังคำพยากรณ์ เราต้องฟังอย่างแล้วมีเหตุผล
อืมคือฟังต้องมีเหตุและมีผล
ใช่ครับ
ฟังแบบมีสตินะครับอืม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 
ใช่ครับ การดูดวงก็เหมือนกัน
ครับ
ก็ต้องดูว่าเอ๊ะยังไง
ครับ
คือไม่ใช่การไม่ได้มองไม่ได้มองว่าเป็นความงมงายของแต่ละบุคคล
ครับ
แต่เป็นความเชื่อที่เราดูจังหวะ ว่าจังหวะช่วงนี้ดีหรือไม่ดี
อืมอืมอย่างน้อยถ้าถูกทักว่าไม่ดีก็จะได้รู้จักระวังตัวนะครับอืมอืมโอ้ก็ถือว่านะครับนี่เป็นหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในผู้พยากรณ์
ใช่
ที่จะอยู่ร่วมงานเห็นบอกว่า สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน
ครับ
โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงตัวอย่างแค่คนเดียวนะฮะ
ค่ะ
อืมยังมีหลายท่านนะฮะ
<laughs> ยังมีอีกหลายท่านค่ะ
ครับ
ก็สนใจก็รีบ มาแต่เช้านะคะ
โอ้ต้องมาแต่เช้านะ
<laughs> ซื้อบัตร
คุณหญิงบอกว่าให้มาแต่เช้าเลยนะ
<laughs> เพราะว่าเรามีบัตรคิวค่ะ
เหรอฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม คุณสุใจครับที่สยามพารากอนพื้นที่โอโถง
ค่ะ
เขาจัดรูปแบบเป็นยังไงฮะ
เรา ค่ะเราจัดงานที่ไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้นสองของศูนย์การค้า
อ๋อครับอืม
พารากอนนะคะเขาก็จะให้สถานที่เราเนี่ยนะคะทั้งเรียกว่าแทบทั้งฟลอร์เลยนะคะแล้วก็จะมีความเป็นส่วนตัวในการรับคำพยากรณ์ค่ะ
ครับ อืม อืม อืมอืมก็เรียกว่าไม่ต้องกลัวใครมาแอบฟังแล้วนะ
ค่ะ อ้าวค่ะค่ะใช่ค่ะมีความเป็นส่วนตัวค่ะ
เออนะครับในงานบอกว่าจัดวันที่ สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายนนะฮะเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ค่ะ เริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกานะคะ สิบนาฬิกาก็พร้อมกับห้างเปิด แล้วก็จนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาคือทุ่มตรง
ครับ
ทุ่มตรงนี้ไม่ใช่ปิดร้านนะคะ คือทุ่มตรงเนี่ยเราเราไม่ขายบัตรแล้ว แต่ว่าผู้ที่ซื้อบัตรตอนทุ่มตรงเนี่ยเราก็จะดูให้จนกระทั่งเสร็จ จนกระทั่งท่านหมดคำถามอะค่ะ
โอ้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
คือปิดขายก่อนนะฮะแล้วก็เผื่อเวลาไว้ให้ดูนะครับ
ปิดขายก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาบัตรแพงไหมครับ
ราคาบัตรก็ประมาณสี่ร้อยบาทค่ะ
สี่ร้อยบาทฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้จำกัดว่าคนหนึ่งจะซื้อได้แค่เพียงบัตรเดียวก็แล้วแต่มีความสนใจขนาดไหนก็ได้ใช่ไหม
ค่ะใช่เพราะเรามีการพยากรณ์ศาสตร์ต่างๆซึ่งแต่ละศาสตร์เนี่ยล้วนแต่มีความพิเศษเฉพาะตัวของของแต่ละศาสตร์
ครับอืมกระซิบถามคุณหญิงครับมีใครไหมครับซื้อแบบห้าใบสิบใบ
ค่ะ
มีค่ะ เขาบอกว่าไม่ต้องไปตะเวนหานักพยากรณ์ที่นู่นที่นี่
<laughs> นี่นี่ครับนี่เป็นมุมหนึ่งที่ผมอยากเรียนถามคุณหญิงว่าเป็นการเรียกว่ารวมพล
อยู่ตรงนี้หมดละ อ่า ค่ะ
ผู้พยากรณ์ที่มีชื่อเสียงของประเทศมาอยู่ที่เดียวกัน
อ่า อยู่ตรงนี้ค่ะเราก็ซื้อทีเดียวเลย
ใช่
โอ้โหนะครับ
อ่า
ค่ะ
ก็ คุณวงศ์วลิตครับคนหนึ่งนะครับสำหรับคุณวงศ์วลิตเองที่จะมาดูเนี่ยครับเฉลี่ยแล้วจะใช้เวลาสักเท่าไหร่
ครับ
ในการที่จะพูดคุยกัน
เฉลี่ยแล้วแล้วแต่แล้วแต่เรื่องของแต่ละบุคคล
ครับ
นะครับประเด็นสำคัญคืออะไร
อืม อืม
สิ่งที่เขาอยากรู้คืออะไร
อืมอืมอืม
ก็จะตอบในเรื่องสิ่งที่เขาอยากรู้อยากทราบก่อน
ครับ
นะครับการงานหรือว่า เรื่องปัญหาเรื่องที่บ้านเรื่องอะไรแล้วแต่
อ๋อครับ
ที่เราที่เวลาสัมผัสไปแล้วจะเป็นคำตอบว่าอะไร
ครับอืม
นั่นแหละครับ
ผมถ้าสนใจจะไปดูในส่วนของนะครับท่านผู้เรียกอาจารย์ได้นะฮะวงศ์วลิตนะฮะ
ครับ ครับ
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เตรียมตัวยังไงก็คือหมายถึงว่าไปถึงงานก็คือ
อ่าก่อนคนวันนี้ตั้งใจเลยจะไปหาอาจารย์วงศ์วลิตเนี่ยผมต้องเตรียมตัวยังไงนอนอย่าดึกตื่นแต่เช้าหรือยังไงฮะ
แล้วแต่ครับ
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เลย
ไม่เลย
สบายสบาย
สบายสบาย
ตามสบาย
ไปอย่างสบายสบายที่สุด
อืม ไปซื้อบัตรก่อนนะฮะ
อ่า
ครับ
ซื้อบัตรแล้วก็จะให้บัตรคิว
ซื้อบัตรแล้วรับบัตรคิว โอ้โหนะฮะ
อ่า ครึ่งชั่วโมงนะคะถ้าจะดูนานๆก็ซื้อสองใบไปเลย
เอาคุณผู้ชมครับผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะว่าของอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าใครไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้ไปดูหรือได้พูดคุยกับผู้ที่เป็นนักพยากรณ์ก็ยังไม่ทราบหรอกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับความแม่นยำนะครับนะคงตอบไม่ได้แทนตัวท่านเองนะว่าแม่นหรือไม่แม่นนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับอย่างน้อยก็เพื่อสภากาชาดไทยซึ่งเป็นองค์กรที่ดูแลคนไทยมาอย่างเสมอมาไม่ว่าท่านนั้นจะเดือดร้อนด้วยเรื่องอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเจ็บป่วยหรือแม้กระทั่งภัยพิบัตินะครับ
ทำบุญค่ะทำบุญ
วันนี้ครับนะฮะจัดงานมา หกครั้งแล้วนะครับครั้งที่หกนะครับคุณสุดใจครับที่เห็นมานะครับ
หกปีค่ะ
ประทับใจไหมครับที่คนมาร่วมงาน
ประทับใจค่ะ
อืม
คือบางคนเนี่ยนะคะเขาเดินทางมาจากต่างประเทศเลยนะคะเพื่อที่จะ
มาจากต่างประเทศเลยฮะเฮ้ยโอ้โห
ค่ะใช่ เพราะว่าเขาสนใจคุณหมอท่านนี้เคยดูให้เขาแต่ก่อนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะได้ข่าวว่ามีงานเขาก็จะมาดูมาจะจะมาดูมามาตรวจเช็คความเป็นไปของตัวเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับอืม อื มนี่แฟนคลับเฉพาะในประเทศนะต่างประเทศเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นชาวต่างประเทศอยากจะดูเหรอครับ จะคุยสนทนากันยังไงฮะคุณหมอพูดภาษาอังกฤษกันได้
อ๋อเรา เรามีเรามีค่ะมีล่าม
เราเรามีล่าม
มีล่ามด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้คุณคุณคุณหญิงนี่บริการทุกอย่างเลยนะ
แล้วนักพยากรณ์เราหลายท่าน
มีล่ามด้วยนะฮะ
นักนักพยากรณ์หลายท่านนะพูดภาษาอังกฤษได้
เลยฮะโอ้แต่เขามีคนไม่น้อยคนไทยไม่น้อยครับที่ไปดูนักพยากรณ์ที่เขาไม่ได้พูดภาษาไทยแต่ก็คุยกันรู้เรื่อง
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะมันสามารถเขียนได้ใช่ไหมครับ
เขียนได้
โอ้นะครับสยามพารากอนนะครับนะฮะไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้นสองศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับการเดินทางสะดวกนะครับมีรถไฟฟ้าสามารถเดินทางไปได้นะครับ
สะดวกค่ะ
ในส่วนของการจัดกิจกรรมนะครับปีนี้นะฮะที่เป็นไฮไลท์พิเศษเลยครับคุณหญิงครับที่ไม่ควรพลาด แหมถ้าจะให้ระบุหมอนี่คงจะลำบากเหมือนกันนะ
ค่ะ ระบุมันก็แหมเยอะนะฮะสามสิบเจ็ด
<laughs> จะว่าว่าคุณหญิงเองเนี่ยก็โอ้โหเยอะเหมือนกันนะฮะที่ชื่นชอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะดูก็ให้ครบเลยสามสิบเจ็ดท่านเนี่ย เก้าวันพอไหมครับ
พอค่ะ วันหนึ่งก็หลายๆท่านหน่อย <laughs> เพราะว่า ท่านหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับอืมอืมอืมก็มาทุกวัน
ค่ะอ่า ครึ่งชั่วโมง ค่ะ
นะครับไล่เรียนให้ครบทุกอาจารย์เลยนะฮะ
อ่า
ก็น่าจะครบถ้วนนะ
ค่ะ
อืมครับ
<laughs> แล้ววันนี้ลองไหมคะ
โอ้โหนี่ลองออกอากาศมันมันจะลำบากนะเดี๋ยวผมขอหลังรายการดีกว่านะ
ผู้ดำเนินรายการ หลังๆรายการ
ผมก็ยังติดใจนะฮะของอาจารย์นะครับที่พยากรศาสตร์ด้านไอดินไอธาตุเมืองไทยมีสักกี่คนครับ
เมืองไทยตอนนี้มีอาจารย์ผม ท่านหนึ่งที่เรียนที่บ้านโป่ง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีผู้เรียนอีกสองท่าน
แค่นั้นเอง
ครับ ทั้งหมดสี่
สนใจมานานหรือยังครับ
สนใจ ศาสตร์นี้จริงๆเริ่มเรียนเนี่ยอยากเรียนยี่สิบสี่ไพ่ยี่สิบสี่มากกว่า
โอ้ตั้งใจไปเรียนไพ่ยิปซี
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมกลับตาลปัตรมาเป็นศาสตร์ด้านนี้แล้วครับ
อาจารย์ผมบอกว่าผมเรียนยี่สิบสี่ไม่ได้
บอกเลย
ใช่ฮะแล้วก็บอกว่ามีวิชาหนึ่งซึ่งเอ่อยังหาคนเรียนไม่ได้
โอ้
ก็เลย
ทำไมครับคนจะต้องเฉพาะพิเศษสำหรับเรียนศาสตร์ด้านนี้แหละฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับตอนนั้นอาจารย์บอกว่าหาวิชาที่หามีวิชาแล้วแต่หาคนเรียนไม่ได้
อืม
ก็พอดีก็เลยได้ไปเรียนวิชานี้
แล้วพอเข้าไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
เอ่อพอเข้าไปแล้วเนี่ย ช่วงแรกก็อึดอัด
อืม
ยากหน่อย
อืมอืมอืม
แต่พอเข้าใจแล้วก็ มันต้องมีในเรื่องของศาสนาด้วยครับคือการปล่อยวางในบางเรื่อง
อืม อืมอืมอืมก็เหมือนกับว่าเราจะได้มีข้อแนะนำนะครับ
ครับ
มีการให้ข้อคิดนะครับสำหรับผู้ที่มาดูกับเราด้วย
ใช่ครับ
อืมโอ้โหน่าสนใจมากครับ <laughs> นะอ่านะฮะผมเชื่อว่านะครับงานสัปดาห์พยากรณ์นะฮะที่จัดขึ้นครั้งนี้ครั้งที่หกเนี่ยครับก็ยังคงจะมีต่อไปเรื่อยในทุกๆปีก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของพี่น้องประชาชนครับผมเชื่อว่าหลายปีที่ผ่านมานั้นปริมาณของคนที่สนใจก็เพิ่มมากขึ้นทุกปีจนปีนี้เนี่ยทำให้ต้องมีการเพิ่มผู้ที่เป็นผู้พยากรณ์มากขึ้นนะฮะท้ายที่สุดนี้ครับขอเรียนเชิญคุณหญิงนะครับได้ฝากถึงผู้ชมทางบ้านเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับเชิญเลยฮะ
ก็ก็อยากเรียนเชิญนะคะ ที่สนใจในการ ตรวจดวงชะตาหรือว่าอยากจะทำบุญกับสภากาชาดก็เชิญได้ที่สยามพารากอนนะคะระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน เก้า สิบโมงนะคะสิบโมงถึงค่ะสิบโมงถึงทุ่มหนึ่ง
ครับห้างเปิดนะฮะอ่า ครับ
นะคะ ก็ รีบมานะคะเพราะปีก่อนๆเนี่ยก็ยืนเข้าคิวกันก็ อาจารย์บางท่านเนี่ยเขาจะดูไม่มากเพราะว่าจะดูแค่
ครับ
หก หกท่าน
หกคนนะต่อวันนะฮะ
ต่อต่อวัน
อืม
อย่างใช้พลังจิตอะไรเงี้ยเขาก็จะแค่หกคนเจ็ดคน
อืมอืม ครับ
งั้นก็รีบมาเพราะว่า
อืม
ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ทันบางคนที่เจ็ดก็ไม่ได้ดู
อืม ครับคุณหญิงที่ไปคนที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ <laughs> ดูหมดแล้วค่ะเพราะว่าทดสอบมาหมดแล้ว
อ่าครับคุณสุดใจเชิญครับในฐานะที่เป็นกรรมการร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยครับอยากจะฝากเชิญชวนอะไรเชิญเลยครับ
ค่ะ
ก็ขอเชิญนะคะ ได้นอกจากว่าจะได้รับการพยากรณ์แล้วเนี่ยก็จะเป็นการทำบุญเป็นการนำรายได้เนี่ยนะคะมาสมทบทุนเข้าสภากาชาดไทยรายได้จากการดำเนินงานนี้เราก็นำขึ้นทุนเกล้าถวายองค์อุปนายิกาสภากาชาดไทยค่ะ
ครับ
เพื่อไปดำเนินการด้านสาธารณสุขต่างๆเพื่อไปช่วยคนที่เดือดร้อนผู้ด้อยโอกาสต่างๆในสังคมค่ะ
อืม ครับโอ้ครับอาจารย์ครับอาจารย์ฝากเชิญชวนหน่อยครับนะฮะอ่าว่างานนี้นะครับอยากให้มาเยอะๆนะครับเชิญเลยฮะ
งานนี้ก็เป็นงานที่มีอาจารย์ หลากหลายท่านนะครับที่เหมือนกับว่าเป็นชื่อดังของประเทศไทย ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงก็เรียนเชิญ นะครับ
ครับมานะครับคุณผู้ชมครับงาน สัปดาห์พยากรณ์เพื่อสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับถ้าใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยผมมีเบอร์โทรศัพท์นะฮะคุณหญิงให้ไว้นี่คือมูลนิธิสิริวัฒนาเชเชียใช่ไหมครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ ห้า แปด นี่สามารถโทรมาสอบถามในรายละเอียดได้เลยนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าบัตรที่จำหน่ายขายเนี่ยก็ใบละสี่ร้อยบาทก็ไม่ได้จำกัดนะฮะว่าจะต้องได้แค่จำกัดแค่คนละหนึ่งใบก็แล้วแต่จิตศรัทธาของท่านนะครับที่มีความสนใจซื้อสี่ใบห้าใบหกใบสิบใบก็ได้นะครับแล้วใบหนึ่งถ้าซื้อวันหนึ่งใช้วันรุ่งขึ้นได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ต้องวันต่อวันนะฮะอ่านี่ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าก็คือให้ให้เสร็จภายในหนึ่งวันนะครับเพราะนั้นก็ท่านก็ลองคำนวณดูว่านะครับวันหนึ่งท่านจะดูสักกี่ท่านทันเวลาหรือไม่อย่างไรนะครับอาจารย์นะครับของอาจารย์วงศ์วลิตเนี่ยรับได้กี่คนครับวันหนึ่งครับในการ
ค่ะวันต่อวัน
วันหนึ่งห้าถึงหกคนครับ
อ่าได้สบายๆนะฮะพลังไม่หมดนะฮะห้าหนึ่งหกดวง
หกคนเหมือนกัน
ห้าถึงหกคน
<laughs> นะครับเอาละครับวันนี้ครับผมเชื่อว่านะครับหลายท่านนั้นครับนอกจากที่เคยได้รับการช่วยเหลือนะครับจากสภากาชาดไทยแล้ววันนี้นะครับเราคงต้องกลับมาช่วยสภากาชาดไทยบ้างนะครับในการที่จะดูแลนะครับพี่น้องคนไทยที่ด้อยโอกาสน้อยกว่าเรานะครับให้เขามีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับเขาบอกว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ก็คือการให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนวันนี้ท่านมีโอกาสแล้วครับขอเรียนเชิญงาน สัปดาห์พยากรณ์เพื่อสภากาชาดไทย สอง พันห้าร้อยห้าสิบหก ในปีนี้ครับ จัดที่สยามพารากอนนะครับ วันที่ สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้รายการรักเมืองไทยหมดเวลาลงแล้วครับ ผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ได้ใหม่นะฮะสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ